เตรียมท่าได้ละมาละมาครบแล้ว ไปนอแม่นใหญ่นอทางมากู้ได้ละมาละปุ่นอย่าใส่กระเป๋ามาพร้อมเด็กเด็กขวาละฟังก่อนเขาสิทางเด็กเด็กขวาละฟังก่อนเขาสิทางสินั่งเบื้องหน้าเริ่มเขาบ่ห่วงละ นะครับนอกตั้งหลังตรงนี่คือถึกลักษณะของ งัวนะครับผมพี่น้องอันนี้เป็นแม่บอกอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
หนึ่งเกี่ยวกับ โควิด 3 มื้อที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด็ดพี่น้องเด้อ
ในจังหวัดอีหลีก็คือ
เอาเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะ
ครับผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับผม FC แฟนคลับของช่องสมชายฆ้องสามจูม channel เด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้หมอลำพาเลาะนะครับบ่เลาะไก่ครับผมพี่น้องหากินจ่อๆหากินอยู่ เฮี้ยนเจ้าของนี่แหละนะพี่น้องฟาร์มฆ้องสามจูมฟาร์มนะครับพี่น้องเนาะนะครับเอ้าจังไดกะถือว่าขอบบุญขอบคุณสำหรับพี่สำหรับน้องที่ คอยติดตามเด้อขอบบุญขอบคุณสำหรับFC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับผมพี่น้องคันสิไปทางอื่นมันก็ลำบากนะครับเนาะช่วงนี้บ่ว่าสิเป็นโรคภัยไข้เจ็บไวรัสโควิด -19 นะครับเนาะ <laughs> โควิด -19 อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรคของคนอีกโรคหนึ่งโรคของงัวของควายของสัตว์เลี้ยงนะครับนั่นก็คือ lumpy skin เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องนะครับกำลังใจให้สำหรับ พี่น้องผู้ที่ หนีจากภัยโควิดมาหนีจาก การจากงานมาอยู่บ้านอยู่ซองก็ขอให้สู้ๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาให้สู้ๆให้ผ่านพ้นไปนะครับเนาะบ่ได้เป็นแต่เฮาดอกพี่น้องเป็นทั่วโลกนะครับจังไดก็ระมัดระวังนี่แหละคือเหตุผลที่บ่อยากออกไปไสเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้บ่ได้ใส่แมสพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเจ้าของเด้อพี่น้องเพิ่นสิว่ามีคอมเมนต์บางเทื่อคือบ่ใส่แมสแน่อันนี้อยู่บ้านเจ้าของเนาะครับอยู่สองคนกับตากล้อง <laughs> ตากล้องเราใส่อยู่ <laughs> แต่บ่ค่ะเอาถือว่ามันอยู่เฮียนเจ้าของเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าออกย่านชุมชนคนพลุนพล่านอย่าลืมใส่แมสนะครับใส่แมสจังหน่อยพ่อให้ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บสิมาหาเจ้าของป้องกันโรคภัยไข้เจ็บสิไปหาผู้อื่นเนาะพี่น้องเนาะเอานะครับผมพี่น้องครับ คันสิเว้าเรื่อง lumpy skin ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะอ้อมแอมล้อนี่เป็นมดพี่น้องครับผมเดี๋ยวนี้เป็นฮอดหมูพี่น้องอันตรายเนาะครับเนาะเป็นโรคใหม่ที่เข้ามาในเมืองไทยเฮานะครับอย่ารักษากับบ่ค่อยบ่มีบ่ไงแต่ว่าละอย่าป้องกันได้ยินว่า กรมปศุสัตว์เพิ่นจัดหามาแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็คงสิดีนะครับเหตุฉะนั้นแล้วช่วงนี้ก็คือสิบ่ได้เปิดเรื่องราคาของงัวเอาเป็นว่าทายงัวให้พี่น้องเบิ่งนะครับอยู่นี่บ่เปลี่ยนพี่น้องบ่เพิ่นสิว่าคุย <laughs> ครับอ้อมแอมแล้วนี่เป็นหมดนะครับเนาะแต่ว่าอยู่นี่นะครับพี่น้องบ่เป็นนะครับหรือจังไดบุหรือว่าเพิ่นสิมาอยู่บุเนาะพี่น้องเนาะเอานะครับพี่น้องเนาะเอาถือว่ามื้อนี้ของสามจุ่มฟาร์มนะครับโดยผู้ขาสมชายฆ้องสามจุ่มนะครับก็ ส่งพี่น้อง ทุกท่านเนาะครับไปฟังหมอลองหมอลำเพื่อสั่งสรรค์ความสุขให้สารพีสารน้องผู้ที่โศกเศร้าเหงาหงอยนะครับผู้ที่ นอนอยู่บ้านจะสิเฮ็ดหยังคนเคยเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดมันก็ทุกข์ใจเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าส่งก่อนร้องก่อนลำไปให้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จังค่อยหันมาเบิ่งนะครับผม การ เลี้ยงงัวหรือว่ามาเบิ่งเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการดูแลงัวเฮ็ดจังไดจังบ่เป็นลัมปีสกินครับผมไป เอามันแดดส่งสิฮ้อนๆแน่พี่น้องเอาสิเอาสิ เดี๋ยวลำให้พี่น้องฟังแหน่จังหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ฟังให้พี่น้องฟังจังหน่อยเดี๋ยว ผู้ขามาพ่อหมอแค้นเบอร์หนึ่งพี่น้องแม่นหยังอีก
เอาลงจากมาก่อน นะ
<laughs> ถอดรองเท้าแล้วพี่น้องผมเลยว่าเอาลำจังหน่อยเพื่อให้พี่น้องเพิ่นได้ฟังจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับผมส่งความฮักความแพงความสุขให้สำหรับพี่น้องครับ เอาล่ะเพิ่นว่าบุญได้บุญบุญน้อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกาบุญสลองสลาบุญปั้นเขากีละบุญผีกินน้ำ แล้วว่าบุญได้บุญบุญสลองฟังธรรมพระเทพมาได้อยู่จนจน จนจนแล้วนะ อันนี้ว่าอยู่แต่บ่ลงบัดสิลงว่าจังไดพี่น้องบัดสิลงแล้วว่าบุญได้บุญบุญขาดได้ไอ้กะจังเสียวบุญพลาผ้าเศร้าสิเว้าเจ้า เป่าเป่า สิเมื่อ บาน สุดยอดได้ โอ้ โอละเนาะ หาคุณเอ๋ย
โอ้ยวันบ่พี่น้อง
เอาล่ะครับเนี่ยแม่หมายความว่ามือนี่สัตว์ถ้าเจ้าปุยไปสินทรัพย์อีกครั้งหนึ่งเด้อครับเรียกว่าทำบุญได้สละลงทุนเข้าถุงเบื้องหน้าสัทธาสัทธวิตุงเศรษโถแปลว่าผู้แรงกล้าถือสื่อคำสอนจังได้จ้างลำก่อนหัวหินปินเก่าได้ดอกอีแม่ได้แต่หมอเก่าๆละเร่งเป็นสองผมหมายความอยากได้ละมันให้สมศักดิ์ศรีหอและสมเจียดแม่เราคนละพ่อหน้าใหญ่ใจบันในฐานะแม่ลาเป็นละงานกองบุญคือขึ้นได้ประกาศที่บ้านแต่บ้านเหนือคนมาแน่นกันเพื่อฮัดสิ่งมาหอดแล้วเด้อคุณแม่ว่าหอดแล้วล่ะพากันลูกกันลังอุ้มลูกผูกหลานมาหอดแล้วโมลาธนาอัดไพเอาไม้ไฟสรุปแล้วไงไงและบ่ความหวังดีและความสาแม่นละมาชี้ใจจิตมิตรญาติทั้งข้าวปูแม่นละปากกะเจ้าภาพสัตว์ท่าได้จะเชิญให้มากินท่านเป็นเหตุปากการสองมาลำดีเสกยำยอดถอดหัวจะได้ปรากฏตัวเวทีนี้เสันน้องคูแม่นมาโจกรวยเกลตนาระกะเลียกเอามาถอดทละขอนแฉงส่วนหมอลำเด้อคุณแม่ส่วนหมอลำกะยคนลายแห่งตัวเอกเลขไหมตัวดอกพอพี่น้องเสียได้ละเลยโอกาสมือนี้แล้วละค่ะนายาตครับนายาตก็น้อยไงไผมันพอตอดมือบาลาสัตว์ท่าให้เขามาตามความแม่นท่านเป่าก็แน่นญาติอาร์ตแอในละกระแสระมีโฆษณาวาดิละวันนี้ วันนี้ละมีหมอลำหมอลองมาแสดงไม่ยำมานั่นเดิมนั่นเร็วมีเดิมเมียละแต่ยังเยี่ยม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 มาเช่นเป็นอะไรไหลเขาว่าตัวละเด้อมันเรียกได้ละคนละนั่นนะกะวีเป็นละหมอดีละเด้อมันละเคยโชคเขตเสละทางคุณลำมีหมดละเด้อละมันละมีสอนมีสลนักก็ละขันแช่งขันแช่งเดียนโนอารวนเอ้ยลำเด้อแม่ละปะน้ำล้นแจงน้ำล้นจะละตัวละต้องสองคู่คุณละสมบัติละเด้อละมันละคมรัวเลยเดียมศิลปะและเชิงเช่าเด้อลังลักษณะกาบกว่าละเต็มติ่งบ่เคยมีแม่นทางเก่งทางเก่งลำพัฒนาตามเขามีนั่นเดิมนั่นแล้วมีซ่อนหมุนเจ้าพุทโธโจหกกอละระดามันละจูจะละเขาเอิญมานกเขา ฮึบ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 เสียงแค้นมันมวนพี่น้องครับผม เติมแต่งกับเสียงล่ำเด้อพี่น้องถือว่าผู้ขาสมชัยทรงเสียงล่ำเสียงแค้นจากไอ้สวนเฮาให้พี่น้องได้ฟังกันในช่วงครับพักผ่อนหย่อนใจโศกเศร้าหงอยอยู่กับขอให้มีพลังสู้ๆครับ ฮึบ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  เอาละฮานี่ฮานี่ละคันแม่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 เอาออกตัวละเรือมาแต่เศร้าจนคำบ่มีหลบสองกับผมกับว่าดีจนครบขนาดกะละวันนี้นั่นละกะดีแม่นหัวมาละเมืองเธอเขาซ้ำเขาซ้ำเดียนโนอารวน
ว้าย
นั่นละกีฬาเรือละมันละฉันเยี่ยมฉันเยี่ยมมาเตรียมพอกระทังภูมิบันเวเรือมันละบันทุ่มละเคยละคุมเบ็ดเศษมีมัดเดละเรือละมันละมัดสอยสอดสิตาปิงเท่าบ่หาเอาเรือมันละมอหน่อยมอหน่อยละไปวิ่งวิ่งปามวิ่งปามเดียนโนอารวนเลยภาษาเรือเรือมันเล็กหน่อยเล็กน้อยละเท่านั่นอยากไรหูลำดอกแม่ละบ่มีกระทูลำเด้อพอละบ่มีกระทูต้นแบบคติใจจักแบบแต่ละเด้อละมันแนวแต่ละมุลปันหมายำหาละแต่ละแม่นเชสู่ชั้นอาจจะละเด้อละมันชั้นคู่คมลู่เล็กเสียงจ้างที่สาวจูบตึงจูบตึงนั่นคือสั่งโนบกรรมโบยนั่นเด้อนั่นแล้วจ้างดอกแม่ละมาคนละกำจ้างเด้อพอละมาคนละกำเฉดจินละเด่นดอนยากับพอละเด้อละมันละเต็มพุ่งสีเสียงพุ่งฟ้าจังไปหาเด้อละมันละผมนี่ผมนี่นักกระเบียป่อนปันซองนั่นเด้อรันนารันนาซองเด้อแม่ละกับเพิ่นผู้นั่นผู้นั่นละสุดหันละซื้อเสียงลำมือนี่ลำมือนี่ยาชีบาสีเดือนละกะละทอรอดูแนวลูกศิลละกะแม่ละคนละคู่กันเอาแต่หัวไม่ค่อยฟังไปละเด้อบัดสีเจ้าสาวลงพ่อละปัวบาทนั่นเดิมนั่นแแม่นสีสัวเด้อเจ้าละเสลูละถึงเท่าแก่นก่อนพวกพี่น้องได้เตรียมท่าเด้อละมาละมาครบแล้วไปนอแม่นใหญ่นอทางมากผู้ได้อละมาละปุนอย่าใส่กระเป๋ามาพร้อมเด็กเด็กขอละฟังก่อนเขาสิทางเด็กเด็กขอละฟังก่อนเขาสิทางสินั่งเบื้องหน้าเรื่องก็บ่ห่วงหลาน ฮึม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  ถือว่าส่งความสุขให้สำหรับพี่น้องส่งความหักความแพงส่งเสียงร้องเสียงล่ำส่งเสียงแค้นให้พี่น้องสุขุสุขคนขอบคุณพี่หมอแคนสวนด้วยครับผมขอบคุณครับไปครับ ตีมาลีตีตี
เจ็ด ได้
<laughs> ไอ้บ่เป็นเรื่องใจพี่น้องที่ ให้ทดสอบแค้นผู้ขาสมชัยล่ำไซหนึ่ง ไอ้หมอแค้นสวนอาจารย์สวนเราเป็นหมอแค้นที่ว่าครับเป่าแค้นอุ้มเสียงล่ำนี่คือหมอแค้นที่มีประสบการณ์มากหมอแค้นที่มีเขาเรียกว่ามีความเฉลียวฉลาดกับหมอหลองหมอลำพี่น้องสองนะครับแค้นโดนี่เป็นแค้นผมแต่มันน่องแล้วล่ะตอนเอามาใส่แค้นเล่าตอนเป่าที่แรกพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ให้เล่าซ่อมให้เอาไอ้สวนซ่อมแค้นก็ซ่อมได้แมันบ่ไอ้
เอาสอมได้
ซ่อมได้แมันบ่
สอมได้อยู่ซุ่มน้ำน้องมันยังเขายก
อ่ะ โอ้เบื้องต้นเนาะไอ้เนาะเอาพี่น้องครับผมผู้ใดนะครับหมอลองหมอลำเฮาเนี่ยนะหรือว่าพวกศิลปิน
แบบ
นักดนตรีที่เฮ็ดแค้นที่แค้นมาน้องเฮ็ดบ่ได้แก้ปัญหาบ่ได้มาหาหมอแค้นสวนได้ตามเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อนะครับโทรมาหาเราได้รับซ่อมในเบื้องต้นเนาะไอ้เนาะ
สันมาหอดให้หอดหน้ามีของฝากความ
ใส่ใส่ไอ้ใส่ ได้ <laughs> ผมได้ของฝากน้ำพี่น้องพี่นางเพิ่นเอาให้ครับแตงนะครับบ่แม่นแตงโมเด้เขาเอิ้นแตงจริง
แต่งจริงแต่งจริง
สุดยอดจริงใจแตงอีหลี <laughs> แตงอีหลีพนะพี่นางมาเสียงพี่นางมาแตงอีหลีไม่ใช่แตงปลอมแตงจริง
แต่งจริงแต่ง
<laughs> เอาโอเคครับผมพี่น้องครับผมนะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกัน ครับผมพี่น้องครับผมเป็นจังไงครับเอาฟังหลอกฟังลำแล้วถือว่าทรงความสุขให้สลับพี่สลับน้องเด้อผู้ที่ เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ก็ดีนะครับหรือว่าผู้ที่พักการพักงานนะครับ จะสิเฮ็ดหยังนะครับคลายเครียดลุกขึ้นฟ้อนนำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเทปหน้านะครับก็สิไปหาหมอลองหมอลำนะครับหลายๆคนนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเฮานี่แหละภาคอีสานเนาะครับลำก่อนลำสิ่งลำเพิ่นลำเลืองต่อก่อนหรือว่าสิเป็นศิลปินต่างๆเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ ช่วงภัยโควิดก็ค่อยๆเป็นค่อยไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้นะครับฟังลำแล้ว ช่วงนี้ของสามจุ่มฟาร์มนะครับ งัวถามว่ามีโรคบ่ lumpy skin เข้ามาไปกับบ่อยากให้เข้าดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า แชร์ความรู้ประสบการณ์เล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็เนื่องจาก ที่จริงบ้านใกล้ๆอมยำนี่โล2กิโลเลาะคอใกล้ๆนี่ครับ เพิ่นเปลี่ยนแล้วเนาะพี่น้องเนาะหมอ มื้อเช้าหมอมาถามอยู่มาโอ้เฮ็ดจังได อาจารย์สมชัยหมอลำสมชัยเฮ็ดจังไดคือบ่เป็น <laughs> กันเว้าก็สิว่าคุยมันผูกซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าขั้นแรกก็คือรักษาความสะอาด งัวนะครับเนาะที่กินคอกผมก็ปล่อยเป็นบ้านๆนะครับบ่มีหยังที่เป็นพิธีรีตองมากมายนะครับแต่ว่าสำคัญคือรักษาความสะอาดนะครับยากับบ่ทันได้ฉีดพี่น้องยาขวดนึงแพงอยู่นะครับฉีดตัวนึงมันฉีดขวดนึง ได้25ตัวนะครับยายี่ห้ออย่างผมก็บ่จักมาจากกรมปศุสัตว์นั่นแหละนะครับแต่ว่าราคามันก็สิสูงเติบสำหรับพี่น้องผู้ที่ เลี้ยงน้ำบ้านเฮากะสิคิดยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะเศรษฐกิจแห่งเป็นจังซี่แห่งมีโรคภัยไข้เจ็บแห่งมีปัญหาหลายๆอย่างเอาพี่น้องเอาจังซี่ไปเบิ่งงัว กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปมาพี่น้องมาเบิ่งงัวอยู่ที่ ฆ้องสามจูมฟาร์มมื้อนี้แต่งตัวเต็มยศแน่พี่น้อง <laughs> มีหมวกพร้อมมีไม้อันนี้ไม้เขาเอิ้นไม้เก่านะครับเนาะไม้เก่า งัวนะครับ เบิ่ง สาวขาวๆนี่ก่อนตากล้องเฮา นะครับเบิ่งสาวขาวๆนะครับ นี่น้องข้าวสารเนาะพี่น้องเนาะน้องข้าวสารนะครับเป็นงวดเลือดลอยครับผมพี่น้องครับงวดเลือดลอยเด้อพี่น้องเด้อน้องข้าวสารนะครับผมเบิ่งพี่น้องครับผมนะครับเลือดร้อยนะครับแม่นี่นะครับสถานะ ท้อง8 เดือนครับผมแยกเพศ นะครับเนาะ แมนโซ่727เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมงามๆเชียงๆครับผมพี่น้องใกล้สิคลอดแล้วใกล้สิได้กินน้องแล้วพี่น้องไม่กินน้องเด้อเดือนหน้า <laughs> เดือนหน้าไม่กินน้องนะครับ8 เดือนนะครับต้นๆนะครับได้8 เดือนสถานะท้องแยกเพศเป็นตัวแม่อย่างเดียวครับผมนะครับน้องข้าวสารมันสีขาวนะครับเลื่อนข้าวสารนะครับไข่ดีนะครับแม่นี่นะครับ ตีเบอร์คางโตนะครับ YZ นะครับ สันติฟาร์มนี่พี่น้อง นะครับท้องง่ายละพี่น้องเชียงครับผม นี่เป็นเลือดลอยนะครับปานกลางเนาะพี่น้องเนาะเอ้านี่คือแม่แรกนะครับเอาอีหล่าเอาใกล้แล้ว เอามาเบิ่งแม่คมพี่น้องครับผม แม่คมนี่คือแม่ลูกนะครับเพิ่นเอิ้นคมหนึ่งนะครับภาษางัวอันนี้นางฟ้านะครับเป็นงัวแม่กกแม่เข้าอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นสิจ้อยแน่นะครับเนื่องจาก เพิ่น เป็นแม่ลูกอ่อนหนึ่งเป็นแม่ลูกอ่อนสองนะครับ กินผิดนะครับนี่คือสาเหตุ งัวบางครั้งผู้เลี้ยงงัวใหม่นะครับสำคัญที่สุดก็คือต้องดูแล เรื่องการกินของงัวงัวกับบ่ต่างกันกับคนเนาะพี่น้องเนาะตามปกติแล้ว งัวแม่นี่สิ อ้วนนะครับแม่นมีท้องกับอ้วนตอนเพิ่นท้องลูกสาวแรกเพิ่น ลูกสาวโตก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้จอยเพิ่นกินผิดครับผมพี่น้องก็เนื่องจากปล่อยออกแล้วไปกินม่อน เนาะพี่น้องเนาะออกไปกินม่อนอยู่สวน <laughs> ก็เลยกินบ่หลายเด้อพี่น้องแต่หากผิดนะครับอันนี้รักษาไว้ได้ท่านนะครับก็คือ เรื่องเล่านี่ก็ให้คุณหมอมาแน่เอายาสตรีนะครับกอกเพิ่นนะครับพร้อมด้วย ลูกเพิ่นนำคันคือกินพิษแล้วนมเพิ่นสิ เอาง่ายๆว่าเขาเอิ้นว่านมเสียนะครับนมบูดลูกกินกระทายนะครับลูกกับบ่ใหญ่ลูกได้10 กว่ามื้อนะครับตอนนั้นนะครับผมก็รักษาตอนนี้ลูกได้2 เดือนกว่ากำลังอ้วนขึ้นแล้วครับครับน้อง ที่แรกชื่อว่า เพิ่มทรัพย์ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วว่า บุญรอด <laughs> น้องบุญรอดมานี่ลูก นี่น้องบุญรอดบ่เป็นลูกตัวขาวเด้ครับอันนี้น้องบุญรอดลูกแม่นั่นนะครับเนาะนะครับนี่น้องบุญรอดเป็นตัวแม่ เป็นลูกสาวของ KF31 นะครับเนาะนะครับพี่น้องนี่คือปัญหาของ งัวกินพิษเนาะพี่น้องเนาะ กับพยายามพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวใหม่ก็อย่าให้ไปกินพวกม่อนกินพวกหญ้าขนพวกหญ้าต่างๆมีหลายอย่างที่มันผิดพี่น้องกับเบิ่งในYouTube นะครับเนาะมันสิมีปราชญ์ผู้เพิ่นเก่งในเรื่องเล่าของงัวกินพิษอยู่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นกำลังฟื้นแหละครับผมพี่น้องเดี๋ยว ช่วง lumpy skin เพิ่นซ่าก็จังค่อยมาว่ากันเรื่องเปิดงัวเปิดสู้โตครับผมอยู่นี่เนาะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้เคลื่อนย้ายบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ขายมาต่อไปพี่น้องเนาะเอ้า อันนั้นแม่ลูกบัดนี้นี่ลูกของแม่นั่นบัดนี้ครับลูกแม่นั่นแม่ใดล่ะลูกของแม่ นางฟ้าเนาะครับเนาะลูกนางฟ้านะครับ อันนี้น้องธิดานี่เป็น งัวได้11 12ได้ปีเข้าปีพอดี นะครับปี1 เดือนนะพี่น้องเนาะปี1 เดือนตัวนี้ก็เชื่องๆนะครับเนาะตัวนี้ก็เปิดที่กันครับผมพี่น้องครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับ ยังเปิดขายบ่ได้กันเนื่องจากว่า มันขึ้นใหญ่ไปใช้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า บอกสู่พี่น้องฟังนะครับในเรื่องเล่า ของลักษณะของงัวนะครับตัวนี้นะครับลักษณะสวยนะครับถือว่าเป็นงัว พามาแล้วเป็นลูกของ CY นะครับ ลูกของ CY นะครับผม096นะพี่น้องเนาะนี่งามๆนะพี่น้องเนาะอ่ะนะครับกำลังเริ่มเป็นสาวนะครับตัวนี้ก็สิเปิดที่กันพี่น้องไปบัดนี้ไปเบิ่งฟังทางนั้นครับผมพี่น้องผูกไว้นะครับพี่น้องเนาะ คือเรื่องเล่าของคอกอยู่นี่อาจสิบ่กว้างเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะแต่สำคัญก็คือ รักษาในเรื่องเล่าของแมงนะครับคือผมได้ยินช่วงแรกๆว่า lumpy skin กำลังเข้ามาช่วงเห็นออกข่าวอยู่ว่าอยู่จังหวัดใดจังหวัดนึงนี่แหละจำบ่ผิดแม่นร้อยเอ็ดหรือไสนี่แหละครับที่เพิ่นข่าวมาก็เลยเริ่มรักษาเอางัวมาล้างอาบน้ำยามมื้อเช้าอาบน้ำนะครับ2 มื้อ 3 มื้ออาบเทื่อนึงนะครับแล้วก็ ฉีดยา ป้องกันแมลงนะครับเนาะยาอยู่น้ำแพทย์น้ำหมอก็มีหรือว่าเอาแบบบ้านๆเฮาก็คือผมไว้บ่ไว้แต่คลิปแรกพี่น้องครับผม น้ำส้มสายชูนะครับเนาะ พร้อมด้วยผสมน้ำนะครับอัตราก็คือ1แก้วต่อน้ำ2ลิตรนะครับพี่น้องฉีดใส่งัวก็ได้ฉีดใส่ พื้นที่พื้นคอกของเฮาเนาะครับเนาะช่วงนี้ยิ่งหน้าฝนนะครับพี่น้องอีกจังน้อยก็สิเป็นเรื่องเล่าของ ขนาดฝนแน่ คอกเพิ่นก็สิเป็นนี่เป็นขี้ตมเป็นจังซี่แน่ลำบากครับผมพี่น้องก็สิเป็นขี้ตมจังซี่นี่เดี๋ยวจังน้อยก็สิเป็นปากเท้าเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือผู้เลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงเพราะใจรักอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับอันนี้น้องถุงเงิน นะครับน้องถุงเงินนี่นะครับเป็นงัวที่นะครับถือว่าสุดยอดของพันธุกรรมงัว ลูกผสมเนาะพี่น้องเนาะน้องถุงเงินสถานะท้อง4เดือนนะครับท้องใหญ่แล้วนะครับท้อง4เดือนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งครับนอกตั้งหลังตรงอันนี้ถึงลักษณะนะครับในด้านงัวที่พี่น้องเกษตรกรเฮา ผู้มักลักษณะนี้เนาะครับเนาะมักงัวบามันที่ว่า สุดยอดตัวนี้นะครับผมถึงลักษณะนะครับ ขีบหูดำนะครับผมขานะครับ เพื่อนบ้านเฮาเพื่อนใส่ถุงเท้าเนาะเนี่ยเนาะดำนะครับผม คิ้มดำนะครับพี่น้องพร้อมด้วยนะครับผม ลึงนะครับลงลึกนะครับนอกตั้งหลังตรงนี่คือถึงลักษณะของ งัวนะครับผมพี่น้องอันนี้เป็นแม่บอกอยู่ที่ฟาร์มของสามจุ่มฟาร์มเฮานะครับอันนี้เป็นลูกผสมเด้อพี่น้องเด้อเอาบัดนี้หันมาเบิ่งเลือดลอยนะครับมือเศร้าผสมมือเศร้านี่ผสมมือเศร้านี่คุณหมอเพิ่นมาจัดการผสมให้เอาลูกหลานมาน้องกำไล นะครับอันนี้น้องกำไลนะครับเนาะเพิ่นสีตื่นกล้องในจักหน่อยนะครับน้องกำไลนะครับตากล้องเห็นบ่เอาเจ้ายับไปจักหน่อย เห็นบ่ นะครับน้องกำไลผสมมือเศร้านี่ครับผมพี่น้องอันนี้เป็นเลือดลอยนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวจูงเพิ่นออกมาจักหน่อยเดี๋ยวตากล้องเจ้ายับไปจักหน่อย เอามาโชว์ตัวหน่อยลูกมา โอ้เพิ่นย่านตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นะครับน้องกำไลเป็นงวดเลือดลอยนะครับอายุ17เดือนนะครับพี่น้อง17เดือนผสมแล้วอ๋อ มาเอาลูกมาเอาโชว์จักหน่อยเห็นอยู่เนาะตากล้องเนาะ ไทยพี่น้องเบิ่งนะครับเปิดทุกตัวนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้เปิดบ่ได้นะครับเชื่องๆครับผมพี่น้องน้องกำไลผสมมือเศร้านี่นะครับผสมแยกเพศจูดนะครับพี่น้องครับผมแยกเพศนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้พันธุกรรมเขาดีอายุ16-17เดือนนะครับ บ้านเขาเอิ้นว่าขึ้นเนาะนะครับเป็นสัตว์ ได้เที่ยที่2นะครับเที่ยแรกผมปล่อยผ่านสะก่อนเที่ยที่2ผมก็เลย เอาผสมนะพี่น้องเนาะนี่คือน้องกำไลนะครับ สูงๆครับงวดตัวนี้นะครับผมครับเลือดดีนะครับถือว่าเป็นเลือดร้อยที่สูงงามนะครับพี่น้องเนาะอันนี้นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นติดท้องแล้วจังว่ากันนะครับโควิด บ่เป็นโควิด ทั้งโควิดทั้ง lumpy skin ซาพอดีเนาะพี่น้องเนาะอะไรลูกอ่ะเอาถือกล้องนี่น้องกำไลไปเบิ่งอีกตัวนึงครับผมพี่น้องครับผมนะครับ ที่จริงแล้วมี หลายตัวอยู่พี่น้องเนาะอยู่คอกทางใต้กะมีนะครับเอาเป็นว่าอยู่นี่อยู่คอกทึ่ง เบิ่ง6-7ตัว นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับน้องถุงเงินมาเบิ่ง ตัวนี้ครับผม ครับพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งตัว <laughs> อีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ที่ของสามจุมฟาร์มอันนี้น้องเพชรพลอยนะครับเนาะนะครับสถานะนะครับท้องผ่าน2รอบนะครับรอบตรวจครับผมเพิ่งได้42 43มื้อนี่นะครับ งวดกับ44มื้อโดยประมาณตั้งสี่ชั่วๆตรวจนะครับเนาะอันนี้สูงครับผมพี่น้อง150บวกลบนะครับเนาะเบิ้งครับผมเบิ้งพี่น้องครับผมนอกตั้งหลังตรงนะครับตัวนี้ก็เปิดขึ้นกันนะพี่น้องเนาะนะครับงามแต่ว่าจังไดก็ต้องลอก โรค lumpy skin เศร้าซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้น้องพลอยนะครับผสมสติงเล่เนาะพี่น้องเนาะใบหลอดมีครบทุกตัวงวดอยู่นี่มีใบหลอดครบทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะไปลูกไปเอ้ยเพิ่นสิตื่นกล่องได้จังหน่อย <laughs> อันนี้น้องพลอยนะครับพี่น้องครับเอาพี่น้องครับผมถือว่างัวอยู่นี่นะครับทุกๆตัวนะครับ การดูแลการรักษาบ่ว่าสิเป็นงัวพี่น้อง อยู่ทางฟาร์มทางคอกของพี่ของน้องกะสิคือกันเนาะกะสิมีตัวงามๆบ้างตัวสวยๆบ้างหรือว่าตัวสวยบ่สวยคันเฮามักแล้วมันมักอยู่ที่จิตใจนะครับพี่น้องเนาะครับคือผู้สาวนี่แหละพี่น้องครับผม <laughs> มักไผมักมันนะครับเนาะเอาคันพี่น้อง ได้เลี้ยงงัวแล้วจังได้ก็ให้ดูแลรักษาเนาะพี่น้องเนาะเป็นห่วงเป็นใยพี่เป็นใยน้องนะครับทุกท่านนะครับ lumpy skin นะครับถือว่าเป็น คาดชีวิตงัวไปหลายหลายตัวที่เดียวตามที่ผมเบิ่งข่าวหรือว่าเบิ่งพี่น้องออมแอมนี่ส่วนมากก็จะงัวน้อยก็สิมีส่วนดีที่สุดนะทุกๆตัวนั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไดก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับบ่ว่าโรคภัยของคนนะครับ โควิด -19 ก็ดีนะครับปลอดภัยจากนะครับพี่น้องจาก lumpy skin โรคงัวก็ดีเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ขอให้ พี่น้องทุกท่านมีแต่นะครับความสุขความเจริญปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆเนาะพี่น้องเนาะขอให้มีความสุขกันทุกคู่ทุกคนคลิปหน้านะครับสิไป พ่อนะครับหมอลำผู้ใดหรือว่า มีโอกาสสิได้ไปไทยบ่กะสิพยายามแกล้งพี่น้องก่อนแต่ว่าคันบ่ได้ไปไทยกะสิหาออมแอมรอนี่ล่ะพี่น้องเนาะเอาครับก่อนที่จบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับสิให้ดีคือกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผู้ขาสมชายของสามจูมพร้อมในทีมงานสมชายของสามจูม channel กสิพยายามจัดสรร ความบันเทิงนะครับมาให้พี่น้องหรือว่านะครับเนื้อหาสาระของงัวมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ให้อยู่ดีมีแห้งกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ